เหลือว่านี่ฟังสุนทรเป็นก่อนเกี่ยวหัวใจเดียวอายมันต่าง ลงหักสาวแม่ห่างลงมักสาวแม่ห่างอยากเสียข้างอย่างน้ำเจ้าผู้ไทยจำมัม โอ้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 ยบัดย้ำคำมาคือหอมนางเอ้ย ผู้ชายตอมนำทางย่างวนอยู่น้ำหัว ไผเดนอสังมาคือตาถั่วเมามัวบ่หูคาสั่งมาป่าปล่อยน้องให้เป็นห้างให้หมูตอบ พี่เฉลิมพล พ่ออยากสารไม่ล้อมป้อมยัดเข้าในแจ บ่ให้มีคนแตะดิ่งลมคิงนอง พ่ออยากจับขังในห้องขัดไล่ไว้ในบอน ถึงยามกินสี่คอยปอนหอดยามหอน สี่คอยวีโอ โอโอโอ